เป็นไงครับ วันนี้เราจะทำอะไรกันครับ
โอ้โหกำลังเหม่อเลยครับเนี่ยวันนี้เราจะมีการเอ่อถ่ายรูปวง
วันนี้ถ่ายรูป
ใหม่
ก็คือตอนนี้เรารู้สึกว่ามันเสียดายความหล่อขึ้นนะครับหล่อขึ้นแล้วก็ต้องถ่ายรูปใหม่กันหน่อย
อันนี้วันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเพลงใหม่ในการถ่ายรูปใช่ไหม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเพลงใหม่ก็จะ
เดี๋ยวเพลงใหม่ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่ง
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
โสดครับก็โสด
โสดครับโสด
โสดครับ
เปิดใจทุกคน
เอาวันนี้รับเชิญพี่ไก่กระมังมาด้วยเป็นไงครับพี่
พี่ไก่กำลังเขาแบบฝึกเล่นบอสซ่าอยู่นะ
เดี๋ยวก็ไปตามดูกันนะครับทุกคนเพราะว่าวันนี้พี่เบิร์ดช่างกล้องของเราก็ถ่ายกันเองนะครับรอดูแล้วกันว่ารูปจะเป็นยังไงนะฮะก็หวังว่าจะออกมาดี
ฟันเหลืองมั้ยล่ะในกล้องเห็น
อะไรนะ
ในกล้องเห็นฟันเหลืองไหม
ไม่ไม่เห็นนะลองยีดิ
โอ้โหเหลือง
เตอะเลย
เหลืองเตอะเลย
เตอะเลยตอนป๊อปไปย้อมผมบอกกับช่างว่าอะไรนะ
จริงๆตอนแรกอาจจะย้อมสีม่วงแต่แต่ช่างบอกว่ามันไม่
เออ
match กันกูว่าบอกว่าอะไรไม่ match ครับ ไม่ match กับสีฟัน
โอเคเขาบอกย้อมยังไงก็ได้ให้เหลืองให้เท่าฟันที่สุดนะครับอ้าวพี่เบิร์ดมาแล้วครับทุกคน
เย้
วันนี้เราจะถ่ายแบบไหนกันครับ
ก็เดี๋ยวเราจะถ่ายแบบถ่ายทีละคนทีละคนแล้วเอามา die cut อีกทีหนึง
อ้าวโอเค ไปดูกัน ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
จัดไฟครับตอนนี้จัดไฟอยู่เราใช้ไฟที่ ห้าพัน เคลวิน
ปุ๊บเอาโชว์ความรู้อีกแล้ว
โชว์ความรู้หน่อย
โชว์ความรู้อีกแล้วตอนนี้ก็ให้พี่ต้องไปยืนเป็นแบบ
เขาเรียกว่าจัดทางใสๆ
เฮ้ย baby keep me up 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 all night เฮ้ยวันนี้คุณเป็นไงตื่นเต้นปะถ่ายรูป
ตื่นตื่นเต้นครับนี่คือครั้งแรกของผมเลยครับที่ได้เข้ามาถ่ายรูปในสตูนะครับ
อ๋อ
ที่นี่คือสตูหลักหลักสิบเลยนะครับ
หลักสิบล้าน
กีบครับ
เดี๋ยวตอนนี้นี่ก็หิวแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ไม่ได้กินอะไรมาตั้งแต่เช้าปะ
ใช่ใช่มื้อแรกมื้อแรก
แรกเลยอะ
ขอฟังฟัง director brief ด้วยนะ
ดู director
brief อยู่
ดีเอาแบบไหน
เอาแบบไหนครับ
แลบลิ้นแลบลิ้น
เอาแบบแบบจับเอาแบบจับ
แบบจับ
พ่ออยู่
ไอไอตัวป่วน ไอตัวป่วน เย็ดเย็ด
พร้อมเปย์พร้อมเปย์พร้อมเปย์สาวครับพร้อมเปย์
พร้อมเปย์ครับ
เย็ด
พร้อมเปย์สาวครับ พร้อมเปย์ครับพร้อมเปย์เปย์ให้อาทิตย์ละยี่สิบครับ
อ๋อ นี่อันนี้มีตังค์นะครับวันนี้
อันนี้
อันนี้มีทอง
นี
อุ้ยคนรวยรวยกว่ารวยกว่าไอ้นี่เก่งกำไรทองนะไอ้นี่
่ เก่งกำไร
โอเคครับทุกคนวันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับการถ่ายรูปวงนะครับเป็นรูปที่ไม่ได้อัปเดตมานานแล้วนะฮะขอบวันนี้ขอบคุณขอบคุณ
ถ่ายรูปหมู
director ดีนด้วยนะครับวันนี้
director ลาขนไก่
director เขามาเพื่อที่จะมาบีบเราไม่งั้นวันนี้งานไม่เสร็จนะฮะ
พูดอะไรสักคำหน่อยครับพูดอะไรสักคำหน่อย
พูดอะไร
เอางี้เอาเราสัมภาษณ์
ความรู้สึกวันนี้หน่อย
เป็นไงเป็นไง
วันนี้เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการ
นายแบบโอเคไหม
ถ่ายทำ
โอเค
เอาเขาพูดได้
พูดได้
คือแต่ว่าเขาเป็นเด็กที่ปากน่ะคือดีนดีๆเนี่ยเป็นเด็กที่พูดแต่ว่าปากเขาจะไม่ค่อยขยับเพราะว่า
ไม่ขยับไม่ขยับพูดในลำ
อ่า
เหมือนเหมือนเด็ก
คอ
อ่ะไหนลอง
เกาหลีไงเหมือนเด็กเกาหลี
สัมภาษณ์น้องหน่อยอ่ะสัมภาษณ์น้องหน่อย
พูดในลำคอ
วันนี้รู้สึกยังไงกับการที่มาเป็น director ของวง Humor ฮะ
ชิวๆมาก
เนี่ยอ๋อโอเคชิวๆแล้วคุณคาดหวังอะไรกับผลงานที่จะออกไปหมายหมายถึงว่าในกระแสของแฟนคลับที่จะมองเข้ามาอะไรเงี้ยฮะ
คาดหวังได้แต่พวกมีฟันเหลือง
อ๋อ ไม่ใช่ลูกกูแล้ว โอเคครับทุกคนครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวดูว่ารูปเซตนี้จะเป็นยังไงนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบนะฮะเจอกัน vlog หน้า bye bye ปัง
บาย บายบายหน่อย บายบาย
ลาไปก่อนครับทุกคน
ไอ้โทษ
อ่ะ
ปัง